น่ารักมากพี่ญาญ่ารีวิวเลี้ยงน้องเกล1วันไม่รู้เลยว่าใครติดใคร บอกได้เลยค่ะว่าใครได้อยู่ใกล้เนี่ยก็ต้องเอ็นดูแล้วก็ตกหลุมรักน้องแอบิเกลทายาทของซุปตาสาวชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตกันอย่างแน่นอน ไม่เว้นแม้กระทั่งนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยานั้นก็โดนตกเข้าไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดญาญ่านั้นก็ได้มาอัดรายการ3แซบและก็ได้เจอกับน้องเกล ทั้งสองนั้นก็ต่างพูดคุยหยอกล้อกันจนสนิทสนมในที่สุด แถมน้องเกลนั้นก็ดูจะชอบพี่ญาญ่าเข้าแบบเต็มเปาเลยละค่ะ ให้อุ้มไม่ปล่อยเลย ในขณะที่ทางด้านสาวญาญ่านั้นก็ได้แชร์ภาพน่ารักพร้อมแคปชั่นระบุว่า I'm in love กล้ามขึ้นเลย ฮ่าฮ่างานนี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่รู้เลยว่าใครซนกว่าใครนะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ